สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะกำลังอยู่กับน้องดานะคะที่โชว์รูมฟอร์ดพระประแดงนะคะพร้อมกับช่อง YouTube ฟอร์ด By ดานั่นเองค่ะวันนี้นะคะเรากำลังอยู่กับตัวด้านหลังนี้นะคะซึ่งเป็นตัวรถที่หายากมากๆเลยนะคะตอนนี้ค่ะซึ่งเป็นตัว Next Gen นะคะ wildtrak ตัว สี่คูณสี่ ค่ะตัวนี้นะคะราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะแต่ตัวนี้จะเป็นตัวสีพิเศษค่ะซึ่งเป็นสี Serena Orange นั่นเองค่ะตัวนี้จะเพิ่มอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะจากราคารถตัวเดิมค่ะตัวนี้นะคะมาพร้อมกับตัวกำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้านะคะแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรซึ่งเป็นแรงบิดที่ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็มาพร้อมกับตัวเกียร์ สิบ สปีดด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ารุ่นนี้นะคะของตอนนี้นะคะน้องดาตกแต่งอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะคะแล้วก็เทคโนโลยีที่มีเข้ามาให้กับตัวรุ่น สี่คูณสี่ มีอะไรเข้ามาบ้างนะคะเริ่มต้นในส่วนของตัวด้านหน้านะคะมาพร้อมกับตัวกระจังหน้านะคะที่เราเปลี่ยนแบบใหม่นะคะเป็นตัวกระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นั่นเองค่ะแล้วตัวนี้นะคะทำสีดำตัดกับขอบสีแดงนั่นเองค่ะมาพร้อมกับตัวไฟนะคะ แอล อี ดี นะคะสามจุดแบบด้านหน้าเพื่อส่องความสว่างให้กับตัวรถนะคะแล้วที่ลูกค้าเห็นนะคะในส่วนของตัวด้านหน้าเลยนะคะตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวไฟหน้า Matrix แอล อี ดี ค่ะตัวนี้นะคะจะมีพร้อมปรับระบบนะคะปรับมุมมุมมุมแสงนะคะแบบอัตโนมัติเข้ามาให้ด้วยนะคะสำหรับตัวรุ่นสี่คูณสี่นั่นเองนะคะแล้วก็มีในส่วนของตัวระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติให้ด้วยนะคะมาพร้อมกับตัวด้านล่างเลยนะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี เช่นกันค่ะสำหรับรุ่นตัวนี้นะคะอ่าแล้วก็ในส่วนของตัวกันชนหน้านะคะเขาจะทำสีออกเป็นสีกาไฟนะคะสำหรับรุ่นตัวสีอ่าตัวรุ่น สี่คูณสี่ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับตัวห่วงลากจูงนะคะด้านล่างที่ยึดติดกับตัวแคสซีตัวรถเลยนะคะแล้วก็ตัดด้วยกับขอบด้านล่างที่เป็นสีบรอนซ์เงินนั่นเองค่ะแบบนี้เลยนะคะ แล้วที่ลูกค้าเห็นด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ ที่มีมาให้ทั้งหมด สี่ จุดนะคะ ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์เราเนี่ยเราเป็นเราจะมี สอง ตัวระบบนะคะ เตือนระยะการจอดด้านหน้าให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็นะคะก็จะสามารถอ่าตรวจจับนะคะในส่วนของตัวระบบตรวจจับคนออกคนเดินนะคะ ตัวนี้ได้เลยนะคะสำหรับตัวรถนะคะอ่าต่อมาเลยนะคะ ในส่วนของตัวด้านข้างมาพร้อมกับตัวคิ้วล้อขนาด สาม นิ้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อแบบคิ้วล้ออ่าแบบที่เป็นแบบดำด้านนะคะ ตัวนี้นะคะเราก็ติดตั้งมาจากโรงงานให้เลยนะคะสำหรับรุ่นตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวลายล้อแม็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กมาจากโรงงานเลยขอบ สิบแปด นั่นเองค่ะ สเปคยาง สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด นั่นเองค่ะอ่าแบบนี้ก็นะคะก็ดูหล่อแล้วก็ดูเท่แล้วนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของตัวรุ่น สี่คูณสี่ นะคะของเรานะคะ ก็จะมีในส่วนของตัว diff lock นะคะ ตัวนี้เราจะมีมาให้นะคะ ก็จะมีมาให้ทั้งหมดด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็ลายติ๊กเกอร์ด้านข้างค่ะ ตัวนี้จะเป็นลายติ๊กเกอร์ตัวแบบลายใหม่ตัวเป็น สองพันยี่สิบสอง เลยนะคะ แบบนี้นะคะ ติดติ๊กเกอร์ลูกค้าสามารถเลือกออกแบบดีไซน์นะคะ ได้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวค่ะ ตัวกระจกไฟเลี้ยวด้านข้างค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นระบบอัตโนมัติ พับเก็บอัตโนมัติค่ะ แล้วก็ปรับแบบอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญด้านล่างนะคะ จะมาพร้อมกับตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ที่มีเข้ามาให้ในรุ่นของตัว สี่คูณสี่ แล้วเช่นกันค่ะ แล้วเมื่อเราเปิดประตูนะคะออกมานะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวไฟส่องสว่างด้านล่างให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นตัวนี้นะคะ เรามาดูนะคะต่อมาจะมีติดตัวนี้นะคะ ที่เราติดให้ก็คือจะเป็นรองเบ้ากันรอยนะคะ ประตูนะคะ ตัวนี้รุ่นนี้เรามี smart keyless เข้ามาให้แล้วนะคะ เราสามารถเปิดประตูโดยการแค่ล้วงมือนะคะ ถ้ากุญแจอยู่ที่ตัวนะคะ เปิดแบบนี้ได้เลยค่ะ มาดูภายในกันต่อเลยนะคะ ภายในแผงด้านข้างของตัวรุ่น Wildtrak เราเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะ ดีไซน์ใหม่นะคะ เดินได้ด้วยสีส้มนะคะ แล้วก็จะมีไฟเหมือนกับตัวนี้นะคะ ที่ตกแต่งนะคะในห้องผู้โดยสารนะคะ ตรงตั้งแต่ตั้งแต่มุมประตูเลยนะคะ แล้วก็ปุ่มควบคุมนะคะ ระบบต่างๆนะคะ อยู่ที่ฝาประตูนะคะ ตรงนี้เลยนะคะอ่าแล้วก็มาในส่วนของตัวคอนโซลเลยค่ะ คอนโซลเป็นดีไซน์คอนโซลแบบใหม่นะคะ พร้อมกับตัวหน้าจอดิจิตอลตรงกลางนะคะ ตัวนี้ขนาด สิบ นิ้วนั่นเองค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวหน้าจอกลางขนาด สิบสอง นิ้วค่ะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะรองรับในส่วนของตัวระบบ Ford Pass เข้ามาให้ด้วยแล้วด้วยนะคะ แล้วก็สั่งการด้วยเสียงก็คือ Sync โฟร์ เอ นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ทั้งหมด สี่ จุดค่ะ รุ่นนี้นะคะ Wildtrak เรานะคะให้ลำโพงมาทั้งหมด หก ตำแหน่งนั่นเองค่ะ แล้วก็มีในส่วนของตัวแท่นชาร์จไร้สายนะคะ ที่มีเข้ามาให้ในตัวรุ่น Wildtrak สี่คูณสี่ แล้วด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะ เบรกไฟฟ้าเราก็มีติดตั้งมาให้แล้วด้วยนะคะ แล้วก็เป็นหมวดในการปรับขับขี่นะคะ ให้เป็นทัวร์ ทู wheel หรือ โฟร์ wheel นั่นเองค่ะสำหรับรุ่นตัวนี้นะคะ ต่อมาเลยนะคะเบาะผู้โดยสารนะคะของตัวนี้นะคะจะเป็นแบบอ่ะแบบปรับไฟฟ้านะคะทั้งหมด แปด ทิศทางด้วยกันนะคะ ลูกค้าสำหรับรุ่นตัวนี้นะคะอ่าแอร์แยกอิสระซ้ายขวาให้กับลูกค้าด้วยค่ะ แล้วก็ระบบแอร์ผู้ผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยก็จะเป็นอิสระให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะด้านหลังก็จะกว้างขวางแบบนี้เลยนะคะ มีในส่วนของตัวช่องเสียบไฟด้านหลังพร้อมกับแอร์ด้านหลังให้ผู้โดยสารด้วยนะคะสำหรับรุ่นตัว wildtrak สี่คูณสี่ นะคะ แล้วคู่รุ่นนี้นะคะเรามีในส่วนของความปลอดภัยเนี่ยถุงลมนิรภัยเรามีทั้งหมดมีมาให้ทั้งหมด เจ็ด จุดด้วยกัน คู่หน้าบานข้างนะคะม่านถุงลมนิรภัย แล้วก็ถุงลมที่ตรงหัวเข่านะคะ ตัวนี้นะคะแล้วก็มีในส่วนของตัวที่น้องนาแจ้งไปคือระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ค่ะ ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ค่ะ มาพร้อมกับระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวคือ อี เอส พี ค่ะ แล้วก็คือระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะ ตัวนี้นะคะมีให้ครบถ้วนเลยและที่พลาดไม่ได้สำหรับตัว สี่คูณสี่ เลยคือระบบรอมป้องกันการพลิกคว่ำนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ สี่คูณสี่ wildtrak ของเรามีในส่วนของตัวระบบ เอช แอล เอ นะคะ คือระบบลดความเสี่ยงนะคะ ตรงนี้นะคะอ่าอ่าเป็นการออกตัวทางลาดชันนะคะสำหรับรุ่นตัวนี้มาให้ด้วยนะคะ ต่อมาเลยนะคะในส่วนของตัวด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับตัวบันไดนะคะ ในการปีนขึ้นเหยียบ ท้ายกระบะนะคะของตัวรถนะคะ ที่ออกแบบมาในตัวรุ่น Next Gen แบบใหม่นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัว roll bar ค่ะ ที่เป็น roll bar แบบตัวสีกาไฟนั่นเองค่ะ ตัดด้วยกับขอบที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ด้านบนของเรามีให้ทั้งเสาอากาศนะคะ แบบสั้นแล้วก็คลิปฉลามลูกค้าสามารถเลือกในการติดตั้งได้เหมือนกันนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟดีไซน์ด้านท้ายนะคะ ที่เป็นแบบใหม่พร้อมกับเป็นตัวไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แล้วเช่นกันนะคะสำหรับรุ่นตัวนี้นะคะ มาเพราะแล้วก็ติดข้อไฟท้ายก็ดูสวยนะคะ แล้วก็ดูดุเพิ่มเติมด้วยนะคะ รุ่นนี้ด้านหลังลูกค้าติดสติกเกอร์เพิ่มนะคะ ให้เป็นสีดำด้านให้รถออกมาดูดุนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามค่ะ ก็มีเข้ามาให้แล้วด้วยพร้อมกับตัวกล้องนะคะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องนะคะบันทึกนะคะ เห็นด้านหลังก็จะขึ้นที่หน้าจอนะคะ แบบนี้เลยตัวนี้เป็นกล้องโลโก้ค่ะ เป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศาเข้ามาให้ด้วยนะคะที่สำคัญนะคะ รุ่นนี้นะคะ wildtrak ของเราฝาท้ายเราเป็นแบบตัวนี้นะคะ แบบนี้แล้วก็คือแบบผ่อนแรงแล้วนั่นเองค่ะ แบบนี้เลย liner ด้านหลังนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะดีไซน์แบบเรียบนะคะ สามารถนั่งนะคะได้โดยที่ไม่เจ็บก้นนะคะ มีช่องไฟนะคะ ตัวนี้มาให้ทั้งสองช่องเลยไฟ สองร้อยสามสิบ โวลต์กับ สิบสอง โวลต์ ลูกค้าสามารถใช้งานชาร์จแบตนะคะ เสียบไดร์เป่าผมเรียบง่ายใช้ได้สะดวกมากๆเลยนะคะ ต่อมานะคะ รุ่นนี้ยังมีในส่วนของตัวไม้บรรทัดที่แอบซ่อนอยู่ด้านหลังนะคะ ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าเป็นแบบนี้เลยนะคะ ไม้บรรทัดของเรานะคะ ก็จะมีมาให้พร้อมกับตัวที่คลิป ปากกานะคะ แบบนี้นะคะเข้ามาให้ด้วยนะคะ รุ่น wildtrak น่าใช้งานมากๆเลย สี่คูณสี่ ค่ะ แล้วก็ด้านหลังมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ ที่ติดกับกันชนทั้งหมด สี่ จุดค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะคะ ในการแจ้งเตือนนะคะ ระยะในการถอยหลังนะคะ ให้กับตัวรถด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวอ่าตัวนี้นะคะจะเป็นอิสระแบบนกปีกนกนะคะ แบบ สอง ชั้นนั่นเองนะคะ แบบนี้เลยค่ะ มาดูกันส่วนของตัวรอบๆคันกันต่อเลยนะคะ ในรุ่นของตัว wildtrak นะคะ ก็จะเป็นประมาณแบบนี้ตกแต่งไม่เยอะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญราวหลังคาเรามีเข้ามาให้แล้วนะคะอ่าแล้วก็ตัวกันสาดบานหน้าโดนแล้วก็บานผู้โดยสารติดตั้งมาให้เรียบร้อยค่ะ ฟิล์มของเราเนี่ยเราใช้ในส่วนของตัวฟิล์มเซรามิกนะคะ รับประกัน สิบ ปีให้กับลูกค้าด้วยนะคะสำหรับรุ่นตัว wildtrak นะคะ หรือรถลูกค้าทุกๆรุ่นเลยนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะที่สนใจนะคะการออกรถนะคะ รุ่นตัว Next Gen สองพันยี่สิบสอง นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นตัวตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ หรือหรือตัวแคปนะคะ แล้วก็เป็นตัว Next Gen Ranger นะคะ หรือ Everest พร้อมกับตัว Raptor นะคะ หรืออย่างเช่นคันนี้ wildtrak ของเรา สี่คูณสี่ เป็นรถที่ลูกค้าหากันเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ของเราเนี่ย dealer เรานะคะ เป็น dealer ใหญ่เรามีสต็อกรถค่อนข้างเยอะนะคะ ลูกค้าสามารถจองออนไลน์นะคะ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อน้องดานะคะ จะทิ้งเอาไว้ใต้ด้านล่างนี้นะคะ จะมี คิว อาร์ Code พร้อมกับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อเพื่อสอบถามโปรโมชั่นได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบการรีวิวการตกแต่งรถคันนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ